พบกับ Tech Talks รายการที่จะทำให้คุณเข้าใจในการทำงานของเทคโนโลยีในรถยนต์ฟอร์ดได้มากขึ้น สวัสดีครับ ผมกฤษ ภัทรศิริน วิศวกรอาวุโสฝ่ายพัฒนาเครื่องยนต์ของ Ford เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านทราบดีว่าตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นมา ประเทศไทยได้เริ่มบังคับใช้มาตรฐานยูโร 5 เพื่อควบคุมยานพาหนะที่ใช้น้ำมันเชื้อเพลิง ให้มีการเผาไหม้ไม่ให้เกินค่ามาตรฐานที่กำหนด ยูโร 5 ที่เราได้ยินกันบ่อย ๆ นี้ มาจากคำว่า European Emission Standard เป็นมาตรฐานที่ใช้เพื่อควบคุมมลพิษของประเทศในแถบยุโรป ที่เริ่มใช้มาตั้งแต่ปี พ.ศ. 2535 โดยในยุคนั้นเราเรียกชื่อว่ามาตรฐานยูโร 1 และได้มีการปรับปรุงพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมาตรฐานยูโรมีการพัฒนาไปไกลถึงระดับมาตรฐาน 6.2 นะครับ การปรับปรุงมาตรฐานอย่างต่อเนื่องนี้ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลกต้องพัฒนาเครื่องยนต์ให้ปล่อยมลพิษออกมาให้น้อยที่สุด ให้สอดคล้องกับมาตรฐานที่ปรับเปลี่ยนไปเพื่อความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มาตรฐานยูโร 5 ที่ประเทศไทยเริ่มบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมา เป็นการยกระดับการควบคุมการปล่อยก๊าซไอเสียได้แก่ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ สารไฮโดรคาร์บอน ก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ และสารมลพิษอนุภาคและฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือที่เราคุ้นกันในชื่อ PM ซึ่งการควบคุมการปล่อยสารดังกล่าว เราจำเป็นต้องใช้หลาย ๆ เทคโนโลยี และการติดตั้งอุปกรณ์บำบัดไอเสียเพิ่มครับ ส่วนแรกคือกระบวนการ Diesel Oxidation Catalyst หรือ DOC โดยผ่านอุปกรณ์ที่เรียกว่า Catalytic Converter หรือ CAT ซึ่งเป็นวัสดุที่อยู่ภายในท่อไอเสีย มีลักษณะเป็นรูรังผึ้งทำหน้าที่บำบัดสารไอเสียที่เป็นมลพิษต่อร่างกายมนุษย์ ช่วยไอเสียสะอาดขึ้น หรือเป็นอันตรายน้อยลง ปัจจุบันอุปกรณ์ชิ้นนี้ติดตั้งมาในฟอร์ดทุกคัน ส่วนที่ 2 คืออุปกรณ์กรองไอเสียจากท่อไอเสียเครื่องยนต์ดีเซลที่เรียกกันว่า Diesel Particulate Filter หรือ DPF ซึ่งมาตรฐานยูโร 5 กำหนดให้รถยนต์ดีเซลทุกคันต้องติดตั้งเพื่อลดเขม่าและฝุ่นขนาดเล็กจากการเผาไหม้ ส่วนที่ 3 คือ Selective Catalytic Reduction หรือ SCR ซึ่งเป็นเทคโนโลยีบำบัดมลพิษในไอเสียที่เกิดจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงภายในเครื่องยนต์ โดยเมื่อเกิดการเผาไหม้เชื้อเพลิงดีเซลภายในเครื่องยนต์แล้ว จะเกิดไอเสียซึ่งก๊าซไอเสียจะถูกบำบัดในขั้นต้นด้วย DOC แล้วกรองฝุ่นละอองด้วย DPF และจากนั้นจะบำบัดเพิ่มเติมด้วย SCR ซึ่ง SCR จะทำงานร่วมกับ AdBlue AdBlue เป็นชื่อทางการค้าของน้ำยาบำบัดไอเสียดีเซลที่เรียกว่า DEF ย่อมาจาก Diesel Exhaust Fluid ซึ่งจะมีใช้ในเฉพาะรถบางรุ่นเท่านั้นครับ หลักการคือเราจะฉีดน้ำยาบำบัดไอเสียดีเซลหรือ DEF เข้าไปทำปฏิกิริยากับก๊าซพิษในท่อไอเสีย โดยเมื่อ DEF ผสมกับไอเสียแล้ว SCR จะทำหน้าที่แปลงไนโตรเจนออกไซด์หรือ NOx gas ให้กลายเป็นไอน้ำและก๊าซไนโตรเจน เพื่อลดปริมาณก๊าซไนโตรเจนออกไซด์ก่อนปล่อยสู่บรรยากาศ ช่วยลดการปล่อยมลพิษ และเป็นไปตามมาตรฐานยูโร 5 ปัจจุบันรถ Ford บางรุ่นที่ยังเติม DEF ประกอบด้วยรถ Ford Ranger Raptor เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร รถ Ford Everest เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร และรถ Ford Everest Platinum เครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร V6 เพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานยูโร 5 ตามข้อบังคับสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.โดยพิจารณาตามประเภทของรถยนต์และน้ำหนัก การเติม DEF จะทำให้รถ Ford ยังคงมีพละกำลังและสมรรถนะในการขับขี่ขั้นสูง และปล่อยมลพิษออกสู่สิ่งแวดล้อมในปริมาณที่น้อยลงสำหรับรถ Ford รุ่นที่จำเป็นต้องใช้ DEF จะมีการเติม DEF มาให้เต็มถังจากโรงงาน ส่วนการสิ้นเปลือง DEF ขึ้นอยู่กับลักษณะพฤติกรรมในการขับขี่ โดยผู้ขี่สามารถเช็คระยะที่เหลือโดยประมาณ ก่อนที่น้ำยา DEF ในถังใกล้จะหมดได้จากหน้าปัด ผู้ขับขี่ต้องระวังไม่ให้น้ำยา DEF หมด เพราะจะทำให้ระบบลดทอนประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ จนกระทั่งอยู่ที่รอบเดินเบา กรณีที่ DEF หมดระหว่างขับ ท่านจะยังขับรถต่อไปได้เรื่อยๆ แต่ต้องไม่ดับเครื่องยนต์ เพราะจะทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดอีก ในกรณีที่ DEF หมดระหว่างขับ และดับเครื่องยนต์ไปแล้ว ลูกค้าสามารถเรียกใช้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน RSA Roadside Assistance เพื่อนำรถเข้ารับบริการเติมสาร DEF และใช้คูปองเติมฟรี ได้ที่ศูนย์บริการฟอร์ดทั่วประเทศ หรือเรียกใช้บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน RSA Roadside Assistance เพื่อให้บริการเติมสาร DEF ได้ทันที โดยมีค่าบริการในการเติมครับ Ford แนะนำให้ลูกค้าเติมน้ำยาบำบัดไอเสียหรือ DEF ที่จำหน่ายภายใต้แบรนด์ Motorcraft ที่ศูนย์บริการ Ford ทั่วประเทศในรูปแบบบรรจุแกลลอน 2 ขนาด ได้แก่ขนาด 9.45 ลิตร ในราคาแกลลอนละ 800 บาท และขนาด 3.78 ลิตร ในราคาแกลลอนละ 340 บาท หรือลูกค้าสามารถเลือกใช้ DEF ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ISO 22241 VDA หรือ API Certified ในการเติมได้สำหรับรถ Ford Ranger Raptor และ Ford Everest ถังบรรจุสาร DEF มีขนาด 18 ลิตรครับ หากลูกค้าต้องการเติม DEF ด้วยตัวเอง เราแนะนำให้ใช้สายเติมของ Ford เพื่อความปลอดภัยและแม่นยำในการเติม เนื่องจากการจ่ายน้ำยาจะหยุดเมื่อสารเติมเต็มถังแล้ว โดยลูกค้าสามารถซื้อสายเติม DEF ของ Ford ได้ในราคา 190 บาท และนำมาใช้ซ้ำได้ครับ การเก็บรักษาน้ำยา DEF อาจมีข้อจำกัดบางประการ เช่น ต้องไม่จัดเก็บโดนแสงแดดโดยตรง จัดเก็บในที่อุณหภูมิระหว่าง -5 และ 20 องศาเซลเซียส และไม่แนะนำให้จัดเก็บบรรจุภัณฑ์น้ำยาไว้ภายในรถยนต์ เนื่องจากอาจมีกลิ่นแอมโมเนีย ในการเติมควรเติมขณะอยู่ในที่อากาศถ่ายเท อย่าเจือจางด้วยน้ำหรือของเหลวอื่นๆ อย่าสตาร์ทเครื่องยนต์หากเติมของเหลวผิดประเภทเข้าในถัง DEF เพราะการใช้ของเหลวผิดประเภทอาจสร้างความเสียหาย ซึ่งไม่ครอบคลุมในการรับประกันรถยนต์ หากต้องการคำแนะนำเกี่ยวกับการใช้งานรถยนต์ Ford ท่านสามารถติดต่อ FordExpert ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 1383 ครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe เพื่อไม่พลาดข่าวสารข้อมูลดีๆจาก Ford ครับ